สวัสดีค่ะ วันสำคัญของไทย วันลอยกระทงของเรานะคะเด็กๆ ก่อนอื่นเรามาเรียนรู้ความเป็นมาและความสำคัญของประเพณีลอยกระทงกันก่อนนะคะเด็กๆ วันลอยกระทงนะคะ จะตรงกับวันขึ้น สิบห้า ค่ำเดือน สิบสอง ของทุกปีค่ะเด็กๆ ส่วนใหญ่จะตรงกับเดือนพฤศจิกายนนั่นเองนะคะเด็กๆ วันลอยกระทงเป็นวันสำคัญทางประเพณีของไทย เป็นการนำกระทงไปลอยน้ำเพื่อขอขมาพระแม่คงคาค่ะ เพื่อแสดงความสำนึกบุญคุณของแม่น้ำที่ให้เราใช้น้ำและดื่มกินตลอด จนเป็นการขอขมาแม่แม่น้ำคงคาที่ให้เราทิ้งสิ่งปฏิกูลลงไปในแม่น้ำค่ะ เด็กๆทราบไหมคะ ว่าวันลอยกระทงปีนี้ตรงกับวันที่เท่าไหร่ วันลอยกระทงปีนี้นะคะเด็กๆตรงกับวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั่นเองค่ะเด็กๆ ต่อไปคุณครูจะพาเด็กๆไปเรียนรู้เกี่ยวกับกิจกรรมในวันลอยกระทงกันนะคะเด็กๆ กิจกรรมแรกนะคะ คือการประดิษฐ์กระทงเล็กกระทงใหญ่เพื่อไปลอยในแม่น้ำค่ะ แล้วก็การปล่อยโคมลอยนั่นเองนะคะเด็กๆ นอกเหนือจากนั้นนะคะ ยังมีการจัดกิจกรรมการประกวดต่างๆ เช่นการประกวดกระทง การประกวดนางนพมาศค่ะเด็กๆ ต่อไปนะคะ เป็นการดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมในแม่น้ำนะคะเด็กๆ การทำกระทงจากใบตองค่ะ หรือกระทงจากต้นกล้วยนะคะ หรือกระทงจากขนมปัง ขนมปังยังเป็นอาหารให้ปลาได้ด้วยนะคะเด็กๆ แต่ก็จะมีกระทงบางชนิดค่ะ ที่ไม่ได้รักษาสิ่งแวดล้อม เช่นกระทงจากโฟมค่ะ เนื่องจากโฟมมีการย่อยสลายได้ยาก และค่อนข้าง จะนานค่ะ ต่อไปเป็นการดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมในแม่น้ำนะคะ ให้ช่วยกันทำความสะอาดแม่น้ำลำคลองค่ะ เช่นการขุดลอกคูคลอง เก็บขยะบริเวณรอบๆแม่น้ำนะคะเด็กๆ เป็นยังไงกันบ้างคะ เราได้รู้ถึงวันสำคัญของวันลอยกระทงแล้ว ต่อไปคุณครูจะพาเด็กๆไปทำกระทงกันนะคะ วัสดุอุปกรณ์ในการทำกระทงของเรานะคะ หยวกกล้วยค่ะ ใบตองค่ะ ดอกไม้ค่ะ ธูป แล้วก็เทียนนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ นำหยวกกล้วยมาวางบนใบตอง แล้วก็ใช้มีดคัตเตอร์กรีดตาม หยวกกล้วยเลยค่ะ ตามตัวอย่างเลยนะคะเด็กๆ นี่ค่ะ ได้แล้ว เสร็จแล้วนำใบตองไปวางบนหยวกกล้วยค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เด็กๆคุณครูใช้ตะปูตัวเล็กค่ะ ยึดใบตองกับหยวกกล้วยไว้นะคะ ตามตัวอย่างเลย เสร็จแล้วคุณครูใช้ใบเศรษฐีเรือนในค่ะเด็กๆ ติดขอบๆของหยวกกล้วยแบบนี้นะคะ ใช้ตะปูยึดด้วยนะคะ ทำให้รอบเลยนะคะ ขั้นตอนนี้เด็กๆจะใช้ใบตองก็ได้นะคะ ตามความถนัดและสิ่งของที่เด็กๆมีเลยค่ะ ต่อไปคุณครูจะพับใบตองนะคะ อันนี้คุณครูทำแบบง่ายนะคะ ม้วนๆๆๆเข้าไปพับแบบนี้ แล้วก็ติดแม็ก นี่ทำสองฝั่งแบบนี้เลยค่ะ ทำไว้หลายๆอัน เสร็จแล้วก็เอาไปติดบนหยวกกล้วยค่ะ จะติดแบบไหนก็ได้นะคะ ตามความถนัดและความชอบของแต่ละคนเลยค่ะ เสร็จแล้วก็ตกแต่งด้วยดอกไม้ค่ะ ใช้ดอกอะไรก็ได้นะคะเด็กๆ ไม่มีถูกไม่มีผิดค่ะ สวยหมดเลยกระทงที่เด็กๆทำ เสร็จแล้วอย่าลืมติดธูปกับเทียนนะคะ นี่เสร็จแล้วค่ะ ตกแต่งเล็กน้อยด้วยดอกไม้ค่ะ ติดดอกไม้อีกหน่อยนึงแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ตัวอย่างกระทง แล้วเราก็ไปลอยกระทงกันค่ะ วันนี้คุณครูรถกับคุณครูเหล่านะคะ พาเด็กๆมาลอยตรงข้างหน้าศูนย์ของเราค่ะ นี่ ขอขมาแม่น้ำคงคากันนะคะเด็กๆ ฝากเด็กๆด้วยนะคะ ทำกระทงเสร็จแล้วถ่ายรูปเด็กๆคู่กับกระทง ส่งมาในกลุ่มให้คุณครูและเพื่อนๆได้ดูกันด้วยนะคะ คุณครูรอชมกระทงของเด็กๆอยู่นะคะ วันนี้กิจกรรมของเราจบแล้ว แล้วพบกันใหม่ในกิจกรรมหน้านะคะเด็กๆ บ๊ายบายค่ะ สุขสันต์วันลอยกระทงนะคะเด็กๆ